กางเกงตัวนี้ให้เพื่อนๆชมนะคะ กางเกงตัวนี้ก็คือเป็นเอวใหญ่ เอวใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ ลูกค้าเนี่ยเอวแค่สามสิบสามนิ้ว แต่ตอนนี้มันสามสิบหกเนาะ แล้วข้างหลังเนี่ยเป็นยางยืดเนาะ เป็นยางยืด วิธีการเก็บมันเก็บได้หลายแบบนะ เราสามารถที่จะเก็บเฉพาะยางยืดก็ได้ คือคือเลาะเส้นกลางนี้ออกแล้วก็ดึงดึงยางยืดข้างในเนี่ยให้หดนะคะ ให้หด แต่ทีนี้พอยางยืดมาหดอยู่ข้างหลังเนี่ย เนื้อผ้าตรงเนี้ยมันก็จะกองเยอะ เวลาลูกค้าใส่เนี่ยมันก็จะพองพองข้างหลังนะคะ ตัวนี้ก็เลยจะเก็บตรง ด้านหน้านี้ช่วยเนาะ เป้าหน้า แล้วก็เก็บ ยางด้านหลัง เก็บ พอเรารู้วิธี ว่าเราจะซ่อมแบบไหนแล้วเราก็จะเลาะเนาะเลาะเพื่อนอาจจะคิดว่าทำไมถึงไม่เก็บตะเข็บด้านข้าง ตะเข็บด้านข้างมีกระเป๋าเนาะ มีกระเป๋าแบบนี้ ก็เลยเก็บค่อนข้างยากขี้เกียจขยับกระเป๋าเนาะ ก็จะเก็บเป็น กลางเป้าหน้า เลาะหลุดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ขอบหน้าเลาะครึ่งเดียว เลาะครึ่งเดียวเดียวแบบนี้ ด้านข้างก็เลาะให้พ้นยางแบบนี้นะ ตรงยางที่เขาล็อกไว้นี่เราก็เลาะออก เดี๋ยวเราเก็บตะเข็บด้านหน้าก่อนนะคะ ตะเข็บด้านหน้า เป้าด้านหน้าเนี่ย เราก็จะเก็บ เก็บเข้าไปสัก สองนิ้วนะคะ เก็บเฉพาะด้านบนแล้วค่อยๆหายมาแบบนี้ ชิ้นหน้า เวลาเราดึงยางด้านหลังที่ ห่อไปทางด้านหลังเยอะเนี่ย ชิ้นหน้าก็จะใหญ่กว่าชิ้นหลังเนาะ มันก็จะแบบดูไม่สวยอะ เก็บมาหายหายประมาณประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป้าเนี่ย รู้สึกเขาจะทำเป้าหน้าเป้าหลังเท่ากันแล้วเนาะ เนี่ยมันจะยาวมากยานมากเลยนะเป้านะ อันนี้เป้าหน้านะ เนี่ยมันก็จะยาวแบบนี้เลยเนาะ เป้าหลังก็เนี่ยน่าจะทำเท่ากันอะตัดง่ายๆแบบนี้เนาะ เวลาใส่ก็จะมีปัญหาเรื่องเป้าหน้าเนาะ ลดขอบหน้าให้ลูกค้านิดนึงก็แล้วกันนะ เลาะกระดุมนี้ออกก่อนนะคะ เลาะกระดุมนี้ออกก่อนแล้วก็เลาะขอบชิ้นหน้าออกมาเลย อันนี้คือเราต้องลดขอบให้ลูกค้าและ ดึงเป้าให้ลูกค้านิดนึง นะ เวลาใส่แล้วเป้าหน้าจะได้ไม่กองเยอะ แบบนี้นะคะ เลาะไอ้ขอบชิ้นหน้าหลุดออกมาแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นเราก็จะไปโค้งนะคะ โค้งตะเข็บเป้าหน้าทิ้งไปเลย โค้งทิ้งไปเลยนะคะ หลังจากที่เราโค้งเป้าหน้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าขอบชิ้นหน้าที่เราลดขอบให้ลูกค้าเนาะ ลดเป้าให้ลูกค้า ก็หากึ่งกลางขอบไปแบบนี้ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะ ลด หายไปที่ตะเข็บด้านข้างแบบนี้นะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งไปเลยนะคะ โค้งไปเลยเนี่ย เมื่อโค้งมาแล้วขอบด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะโค้งๆแบบนี้นะ เพื่อที่จะดึงเป้าหน้าให้สั้นนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาดึงยาง โอ้ย ยางหาย เนี่ย แล้วก็ดึงเลยนะคะ ดึง พอดึงเสร็จ เราก็จะลอง วัดดูนะคะว่า เอวทั้งหมดที่เราดึงยางเสร็จแล้วเนี่ย ได้เท่าไหร่นะ ได้สามสิบสามหรือยัง อันนี้ได้แล้วนะ ได้สามสิบสองนะคะ พอได้สามสิบสอง เราก็ล็อกยางไว้เลย ล็อกยางตัดยางทิ้งไปเลยนะ กับชิ้นหน้า ต่อด้านข้างที่ชิ้นหน้า ต่อด้านข้างที่ชิ้นหน้าเนาะ วิธีการต่อเราจะไม่เย็บตรงขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราจะไม่เย็บตรงขึ้นไปแบบนี้ เราจะหักมุมเข้ามานิดนึงแบบนี้นะคะ เพื่อให้เวลาลูกค้าใส่เนี่ย มันจะกระชับอีกนิดนึงนะ มันจะเกาะเอวอีกนิดนึง ไม่ต้องเอ็นเยอะนะ ถ้าเอ็นเยอะเดี๋ยวลูกค้าจะคับนะคะ เวลาตอนดึงขึ้นสะโพก ตัดทิ้งเลยแล้วเราก็ไปโค้งนะคะ หลังจากที่เราโค้งตะเข็บด้านข้างเชื่อมกันเสร็จแล้วเราก็มาคิ้วล้มนิดนึงเนาะล้มขอบมาทางชิ้นด้านหน้า เสร็จแล้วเราก็คิ้วขอบด้านบนมาเลยเพราะว่า ขอบเขาเนี่ยไม่มีผ้า แก้วไม่มีผ้ากาวไม่มีอะไรเนาะเป็นผ้าเฉยๆ แล้วเราก็มาเช็ครอบเอวดูอีกทีหนึ่งนะว่ารวมทั้งยางแล้วก็รวมทั้งขอบหน้าเนี่ย เอวได้เท่าไหร่เนาะตอนนี้ได้สามสิบนะคะเอว ลูกค้าสามสามก็ใส่ได้นะใส่ได้กระชับกระชับเลยนะคะหรือว่าเราจะเอาสามสองก็ได้แต่มันมันจะหลวมนิดนึงทีนี้ในกรณีที่เราอยากจะรู้ว่าลูกค้าเนี่ยจะดึง ยางยืดดึงเอวขึ้นสะโพกได้ไหมเนาะเราก็จะต้องยืดยางนะคะต้องยืดดูแบบนี้นะยืดดูให้สุดแบบนี้นะคะแล้วก็วัดว่า อ่า มันใหญ่เท่าสะโพกไหมนะขอบเอวที่ยืดออกสุดแล้วเนี่ยถ้าหากว่าใหญ่เท่าสะโพกก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถดึงผ่านสะโพกได้ แต่ถ้าหากว่าดึงตึงแล้วเนี่ยเนื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยมันยังเล็กกว่าสะโพกอันนั้นแสดงว่าลูกค้าใส่ไม่ได้จะต้องเพิ่มซิปให้ลูกค้านะคะถ้าหากว่าเราแก้ผิด ทีนี้เราก็จะมาเดินยางด้านบนนี้นะคะ ปล่อยด้ายให้ห่างแล้วเราก็เดินตรงกลางกันยาง พลิกนะคะกันยางพลิกกันยางบิด กรณีที่ดึงยางแล้วก็เดินจักรไปด้วยแบบนี้เราจะต้อง เดินจังหวะที่เราดึงแล้วก็เดินเนี่ยเราจะต้องพร้อมกันนะคะถ้าหากว่าเราดึงยางอย่างเดียวแล้วยังไม่เดินจักรเนี่ยเข็มมันจะหักได้นะ ต้องให้จังหวะดีๆนะคะ ต้องปักเข็มลงไปก่อนแล้วค่อยยกในขณะที่เราดึงยาง ก็มีเท่านี้นะคะวิธีการเก็บยางยืดที่เนื้อผ้าชิ้นหน้ามันเยอะนะ พอเสร็จแล้วเนาะทรงข้างหลังไอ้ทรงข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เขาก็จะมีทรงนิดนึงแบบนี้ นะคะ